นนกุล ลงภาพช็อตนี้แฟนๆแห่ถามถึงแอฟ ทักษอรหนักมาก เรียกได้ว่าถูกจับตาความสัมพันธ์มาได้สักพักแล้วสำหรับแอฟ ทักษอรกับพระเอกรุ่นน้อง นนกุลชานนท์หลังจากทั้งคู่ได้ร่วมงานซีรีส์ด้วยกันแม้จะยังไม่ออนแอร์แต่บอกเลยว่าแฟนๆเชียร์กันหนักมากและในงานสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ นนกุลก็ได้เดินทางมาช่วยงานแอฟทุกวันอีกด้วยล่าสุดนนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความหล่อและกำลังถือแก้วชานมอยู่พร้อมระบุแคปชั่นว่านมชาเขียวจัดว่าเป็นชานมหรือไม่ Is green tea milk considered as milk tea แต่งานนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆไม่ได้โฟกัสที่ความหล่อและแคปชั่นของนนกุลสักเท่าไหร่แต่กลับเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่ถึงแอฟและถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตกลงกับพี่แอฟคือยังไงครับเออเราแพ้เลยจากที่เชียร์อีกคนมาเจองานคุณพ่อคุณแอฟห้าวันยอมเลยประทับใจและไม่จับจิ้นยอมรับความจริงเราว่านนกุลของแท้รักมากเลยนนเห็นความน่ารักความเป็นสุภาพบุรุษคุณแอฟต้องอบอุ่นใจอบอุ่นกายมากที่มีนนอยู่เคียงข้างเขา